ขออนุญาตมายืนถ่ายคู่กับกล้วยฉาบหน่อยนะคะพี่ๆค่ะพอดีว่าน้องเอ๋เพิ่งแต่งตัวเสร็จแล้วปล่อยผมน้องเอ๋ก็ไม่อยากจะยืนอยู่กับอาหารนานนะคะขอยืนแป๊บนึงค่ะเก็บภาพเบื้องหลังมาฝากอีกแล้วนะคะเริ่มตั้งแต่น้ำมันเลยค่ะน้องเอ๋จะให้ความสำคัญกับเรื่องของความสดใหม่เรื่องของความสะอาดมากๆเพราะว่าพี่ๆซื้อน้องเอ๋ไปทานนะคะสบายใจได้เลยน้ำมันใหม่เอี่ยมใหม่กริบนะคะวันนี้เป็นคิวของน้องกล้วยจีบจันทร์พันธุ์นี้เป็นพันธุ์โบราณค่ะตอนสุกมันจะหวานหวานนะเออแต่ถ้าตอนเนี้ยตอนมันแก่จัดเนี่ยแต่ยังไม่สุกนะคะเอามาฉาบเนื้อมันมันค่ะพี่ๆค่ะจริงเออแล้วลูกค่อนข้างใหญ่ค่ะก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่เวลาฉาบออกมาได้ชิ้นเบิ่มเลยน้องเอ๋ยืนกัดยืนกินยืนโอ้เคี้ยวเพลินมากพี่ๆค่ะก็ขายราคาเดิมค่ะแค่สี่สิบบาทอืมจะสั่งกี่ถุงก็แล้วแต่ค่าส่งเหมาๆก็จะอยู่ที่สี่สิบบาทเท่านั้นพี่ๆต้องลองนะคะซื้อไปทานเองหรือว่าซื้อไปแจกนะคะเอ่อคุณพ่อคุณแม่ซื้อไปฝากก็ได้ค่ะคือเอาไปให้คนที่เรารักทานนะคะพี่ๆก็สามารถพูดได้เลยว่าอันเนี้ยเพิ่งทำใหม่นะค่ะน้ำมันสดใหม่นะเปลี่ยนน้ำมันนะอ่าอย่างเงี้ยนะคะพี่ๆค่ะถ้าเราทานเองน้องเอ๋ทานเองใช่ไหมทานเองยังไงก็ขายอย่างนั้นนะคะพี่ๆค่ะมันก็สบายใจใช่ไหมคะอ่ะพี่ๆก็ดูสิสีน้ำมันอุ้ยสีทองเหลืองอร่ามเชอแล้วก็ทุกขั้นตอนที่ทำนะคะพี่ๆค่ะก็คือใส่ใจมากๆจริงๆนะคะเราก็แบบโอ้ยสไลด์ลงกระทะกันแบบฉ่ำเลยค่ะอยากให้เห็นเบื้องหลังเนาะปกติเนี่ยเวลาเราซื้อของอ่ะถ้าเป็นของสำเร็จรูปอ่ะเราไม่รู้หรอกว่าเขาผลิตวันไหนผลิตนานหรือยังใช่ไหมคะพี่ๆค่ะน้องเอ๋น่ะไม่ได้ทำเยอะวันหนึ่งก็ไม่ได้ทำเยอะเพราะว่าอยากให้พี่ๆได้แบบสดๆใหม่ๆเออให้มันหมดแล้วก็ทำใหม่อย่างเงี้ยค่ะพี่ๆก็ได้ของสดใหม่เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นวันวันอะไรวันพุธอือหือที่สิบแปดใช่ไหมคะอ่านี่เลยค่ะรอบใหม่ล่าสุดของน้องค่ะอือหือเพิ่งไปตัดกล้วยมาเมื่อเช้านี่ค่ะทุกคนค่ะคุณแม่บอกว่าเออกอนี้มันใหญ่แล้วนะจีบจันโอ้โหพี่ๆคะจริงสวยเลิศชนะเลิศมากน้องจีบจันสายพันธุ์โบราณอือหือเนื้อมันมันค่ะพี่ๆเนื้อมันจริงๆอืมแล้วฉาบออกมาคือแบบว่าจะเป็นชิ้นสวยสวยค่ะเออมีเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆค่ะก็วันนี้น้องเอ๋ทำเป็นสองรสนะคะก็จะมีรสดั้งเดิมแบบเค็มๆมันๆแล้วก็รสปาปริก้า พี่ๆจะเอาแบบดั้งเดิมเอาปาปริก้าด้วยยังไงก็แจ้ง inbox มานะไม่ได้มีเยอะค่ะฉาบแค่เครือเดียวค่ะมันไม่ได้มีเยอะเดี๋ยวนี้กล้วยก็ ก็มีน้อยกว่าแต่ก่อนแต่มันก็ยังมีแบบทยอยออกมาเรื่อยๆนะคะพี่ๆเออแบ่งๆกันทานเนาะอืมแล้วก็ขายราคากันเองกันเองนะคะพี่ๆค่ะของสดๆใหม่ๆจริงๆนะอันนี้สำคัญมากเลยเวลาเราไปกินของสำเร็จรูปอะอย่างที่น้องเอ๋บอกเราไม่รู้หรอกว่าเออของเขาผลิตมานานหรือยังกี่วันกี่เดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างเงี้ยพี่ๆเห็นเลยว่าเออน้องเอ๋นะเพิ่งทำวันเนี้ยวันพุธที่สิบแปดกุมภาพันธ์หกเก้าอันนี้ทำให้ดูใหม่ๆน้ำมันเทใหม่จากขวดที่ซื้อมาใหม่เลยนะคะเปลี่ยนน้ำมันวันต่อวันเลย ค่ะคนทานก็สบายใจคนทำเนี่ยพูดอยู่เนี่ยก็สบายใจนะคะก็อยากให้พี่ๆลองชิมดูนะคะก็เป็นของทานเล่นเนาะ <laughs> เป็นของทานเล่นค่ะแต่ว่ากินไปเรื่อยๆไม่เล่นนะคะมันเพลินนะคะพี่ๆตอนที่น้องเอ๋กินนะจีบจันเนี่ย feel แบบเหมือนมันฝรั่งมาก มันมันอย่างนั้นเลยค่ะใช่ค่ะพี่ๆมันรู้สึกมันอย่างนั้นเลยแล้วได้เยอะค่ะน้องเอ๋ให้แบบ โอ้ยปริมาณเต็มถุงค่ะพี่ๆได้เยอะเลยค่ะ เออเนี่ยค่ะให้ดูตอนสลงสไลด์เห็นไหมคะคุณนายปุ๋ยค่ะคุณแม่น้องเอ๋เองค่ะก็เป็นคนควบคุมการผลิตวันนี้น้องเอ๋ก็ไม่ค่อยได้เข้าครัวแล้วค่ะเพราะว่าน้องเอ๋ไปสระผมวันนี้ก็จะเป็นน้องทีมงานนะคะเขาเป็นคนถ่ายคลิปไว้ให้แล้วน้องเอ๋ก็เออกลับมาตัดต่อคลิปเนี่ยค่ะเก็บภาพมาให้ดูเบื้องหลังทุกขั้นตอนพี่ๆดูสิแมงวงแมงวันไม่มีเลยนะจริงๆหน้าร้อนนะต่างจังหวัดจะมีมาลงแมลงแต่ในครัวน้องเอ๋ไม่มีเลยนะคะพี่ๆค่ะก็อยากจะเน้นจะย้ำนี่แหละว่ามันเออมันสดนะคะสะอาดนะคะแล้วก็อร่อยด้วยค่ะก็เป็นกล้วยสายพันธุ์ต่างๆตั้งแต่ฉาบมาเนี่ยมีกล้วยงาช้างกล้วยเบาแล้วก็จีบจันนี่ยังไม่ซ้ำกันเลยคุณป้าเพนค่ะหนึ่งในทีมงานของน้องเอ๋นะคะวันน้องเอ๋บอกวันนี้ยิ้มหน่อยค่ะช่วยอ่อยหน่อยสิ <laughs> ยิ้มน่ารักเชียวอ้าวสั่งมาได้เลยนะคะทักมาหาน้องเอ๋ยินดีจะส่งให้ทุกคนค่ะ